เอ๊ะเอาอันไหนดีนะ เราจะตัดวอลเปเปอร์ glitter เลย ถ้าอย่างนั้นเหรอเราจะตัดให้เป็นต้นไม้ จากนั้นก็ใส่ทรายเข้าไป จากนั้นก็ใส่ลูกปัด ใครกันนะจะได้ตั๋วไปเที่ยวฟรี ครอบครัวคนจนอยากจะมาเสี่ยงโชคซะหน่อย บางทีพวกเขาอาจจะโชคดีก็ได้ แล้วคุณพ่อก็เอาลอตเตอรี่มาให้
อ้าวทีวีเป็นอะไรอีกแล้วล่ะเนี่ย
โธ่ไม่ได้ดูทีวีเลยเหรอคะ
เอาได้แล้วจนได้นะยินดีต้อนรับสู่วันหวยออกครับ มาลองดูซิว่าใครจะเป็นผู้ชนะ และหมายเลขที่ออกได้แก่17ครับลองเช็คดูสิครับ ผู้ชนะรางวัลนี้จะได้รับตั๋วไปเที่ยวฟรีนะครับ
ไม่จริงนะ
เย้ เราชนะแล้ว
เราโชคดีจังเลย เย้ได้ไปเที่ยวแล้ว
เย้ดีจังเลยนะ
นำตะเกียบมาเลย แล้วก็ใส่ตะเกียบเอาไว้ตรงกลาง ทีนี้ใส่ม่านไม้ไผ่ และตรงนี้ก็จะเป็นต้นไม้นะ ได้เวลาใส่ไม้เลื้อยแล้วก็ต้นไม้ด้วย ลองปูที่นอนดูสิ ใส่ผ้าห่มด้วยจ้ะ โมบายที่ทำมาจากลูกปัดแล้วก็ขนนก ใครกันจะได้อยู่ในกระท่อมหลังนี้ ทั้งครอบครัวออกไปผจญภัย สายลมแสงแดดดีจังเลย และในที่สุดเรือก็ได้มาถึงจุดหมายแล้ว เย้ ถึงแล้วเหรอ อันนี้เหรอที่เราได้ตั๋วมาพักฟรี
อ๋อก็ใช่ละมั้งแต่ว่าเราต้องอยู่ที่ไหนเนี่ย
งั้นเราก็มาสร้างกระท่อมกันดีไหมฮะผมเจอกิ่งไม้แล้วฮะพ่อ
โอ้พ่อน่ะเจอเสือไม้ไผ่ด้วยนะทริปครั้งนี้จะต้องสนุกแน่เลย
แม่เองก็เจอใบไม้นะจ๊ะ
Well done.
และทุกคนก็ช่วยกันสร้างกระท่อมหลังนี้ ผมติดป้ายไว้แล้วฮะ ว้าว family แสนน่ารักทุกอย่างพร้อมแล้วล่ะค่ะเย้ทำได้แล้วฮะแม่อ๋อแม่น่ะภูมิใจในตัวหนูจังเลยจ้ะ เราจะย่อขนาดเจ้ากระดาษโฟมได้เลย
ไม่ทราบว่าใครสั่งผ้านี้ครับ
อ๋อขอบคุณมากๆเลยค่ะ นำไม้มาได้เลย จากนั้นก็พันเชือก ทีเนี้ยก็ใส่ตรงมุม ใส่ผ้าด้านบน แล้วส่วนด้านล่างก็จะเป็นผ้าม่านแสนสวย ว้าว ที่นอนเต็มไปด้วยเพชรล้ำค่า ยินดีต้อนรับเข้าสู่เตียงสุด VIP ของเรา <laughs> ครอบครัวคนรวยมาถึงที่เกาะสวรรค์แล้วเรียบร้อย โอ้กระท่อมนี้ของใคร
ไม่เป็นไรนะจ๊ะที่รักคงจะเป็นกระท่อมล้างเนี่ยไม่ต้องมาสนใจหรอก
นั่นสิคะเราจะอยู่ที่ไหนบนเกาะแบบเนี้ย
โอ้แขก VIP ของเรามาถึงแล้วยังงั้นเหรอเชิญมาทางนี้ได้เลยนะครับเราน่ะได้เตรียมห้องสุดหรูไว้ให้แล้ว เดี๋ยวผมจะจัดการกระเป๋าให้นะครับ
ว้าวสวยจังเลยฉันชอบที่นี่มากเลยนะแถมเตียงก็ยังนุ่มอีกเย้ <laughs> เกาะสวรรค์แห่งนี้วิวสวยพระอาทิตย์แจ่มแถมยังไม่มีใครมารบกวนฉันอีกด้วย
ที่รักจ้าไปว่ายน้ำกันไหมตอนนี้น้ำกำลังอุ่นๆเลยนะ อ้าวหลับแล้วยังงั้นเหรอ
<laughs> คุณแม่ไม่ยอมทำอะไรเลยเฮ้ยบรรยากาศดีขนาดนี้ใครจะไปหลับลงกันแล้ว เราจะตัด detail ของพลาสติกออกมาเลยจ้ะ และก็ได้เวลาของเพชร จากนั้นก็วาง cherry on top แล้วก็ใส่ทองกินได้ ของหวานแสนอร่อยสำหรับแขกสุด VIP เสร็จเรียบร้อยแล้ว ร้อนจังเลย นี่คนรับใช้ บีชคาเฟ่ยินดีต้อนรับค่ะนี่ค่ะเมนู special ของเรา ไม่ฉันไม่ชอบเอ้าสำหรับแขก VIP เนี่ยเรามีอาหารจานพิเศษเลยนะคะหนูอยากจะกินไอติมนะคะ ได้เลยจ้ะไม่ว่าคนรวยอยากจะกินอะไรดิฉันจัดให้ได้อยู่แล้วแล้วคุณ mermaid ก็เสกของแป๊บเดียวไอศครีมก็มาถึงที่ หอดีจังเลย น่าอร่อยมาก service แบบนี้ฉันได้ทิปไม่อั้นเลย เราจะมาปั้นดินเบากันเลยนะจ๊ะ จากนั้นก็ทำเป็นรูปเกล็ดปลา แล้วก็ทำปาก ใส่ตาด้วยนะ จากนั้นก็ระบายสี แล้วก็เคลือบด้วยสีทาเล็บสีใส ว้าวไฟแรงจังเลย เราจะเสิร์ฟเจ้าปลาเผาเนี่ยด้วยใบไม้แล้วก็ขอนไม้ ปลาย่างสดๆใหม่ๆพร้อมแล้วจ้า ครอบครัวคนจนในหิวข้าวเสร็จแล้วสิ
ได้เวลากินข้าวแล้วนะลูกนะ
แต่ว่าเราไม่มีอะไรกินเนี่ยสิคะ พ่อผมหิวข้าวจังเลย
โอ้เดี๋ยวพ่อไปตกปลาให้นะลูกนะ
คุณพ่อน่ะตกปลาได้เก่งจังโอ้ปลาเยอะจังเลยฮะพ่อ เย้ปลาเยอะจัง งั้นมาเสียบไม้กันเลยดีกว่านะเดี๋ยวผมจุดไฟให้เองครับ คุณพ่อมีไฟแช็กหรือเปล่า
โอ้ไม่มีใช้เจ้านี่แล้วกัน ถูไปถูมามันก็ได้แล้วอะนะ
So delicious.
ครอบครัวทำอาหารด้วยกันเนี่ยอบอุ่นจังเลย อาหารได้แล้วนะจ๊ะ
Mmm.
เย้ อร่อยจังเลยทุกคน happy มากท้องก็อิ่ม <laughs> นำถ้วยพลาสติกมาเลย แล้วก็มีลูกบอลไว้ด้านใน เอ๊ะใช่ไหนดีนะขอรูปถุงเงินก็แล้วกัน จากนั้นก็ใส่แบงค์ลงไปโอ้อลังการอะไรขนาดนี้ แล้วนี่มันคืออะไรน้ำพุอย่างนั้นเหรอ ครอบครัวคนรวยวันนี้มางานนิทรรศการศิลปะ มันก็ดีอะนะ เดินไปเดินมามันน่าเบื่อจังเลยทำอะไรดีนะ นี่เธอฮัลโหลฮัลโหลนี่ว้าวเธอจับงานศิลปะแบบนั้นไม่ได้นะ
Wow.
ฮะ นี่คือน้ำพุเงินอย่างนั้นเหรอ
นี่เธอลงมาเดี๋ยวนี้เลยนะนั่นไม่ใช่ของเล่นนะห้ามจับของจัดแสดงนะคุณคะขอโทษนะแต่ว่าลูกของคุณฝ่าฝืนกฎซะแล้วโธ่อะไรกันนะกันนะพวกเราขอซื้อไปเลยกันแล้วกันนะ
ไม่ว่าลูกอยากได้อะไรเราก็หาให้ได้จ้ะ นำขวดมาเลย จากนั้นเราก็ตัดให้เป็นหน้ากาก แล้วก็ใส่เชือกข้างใน จากนั้นก็ตกแต่งด้วยจมูกแล้วก็ปาก ทีเนี้ยก็ใส่ลูกสนแล้วก็หญ้าเทียม หน้ากากเนี้ยเป็นมรดกตกทอดมาจากชนเผ่าพื้นเมือง อ๋อที่นี่มีอะไรบ้างอะโว้นั่นอะไรอะ ว้าวหน้ากากอะโหเจ๋งอะ <laughs> ฉันดูเป็นไงบ้าง เอาไปแกล้งพ่อแม่ดีกว่าอยากจะรู้จังเลยว่าทำหน้ายังไง <laughs> ลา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 
นั่นอะไรน่ะ
<laughs> ผมเองครับพ่อ
โธ่เอ้ยแกล้งพ่อแบบเนี้ยเดี๋ยวก็หัวใจวายกันพอดี
ก๊อกก๊อกขอยืมถ้วยพลาสติกหน่อยสิขอบใจจ้ะ เราจะวาดวงกลมเลย
สวัสดีครับมีของมาส่งครับ
เราจะตกแต่งด้วยผ้าชีฟอง และเจ้าหมวกเนี้ยจะทำให้เราไม่ร้อนยังไงล่ะ สวยดีนะ <laughs> ฉันพกหมวกมาด้วยนะจะบอกให้ อ้าวนึกว่าจะไม่มีใครมาซะแล้ว นี่เป็นอะไรหรือเปล่ามานี่มา อ๋อขอบใจเธอเป็นใครเนี่ยฉันชื่อนอร่าฉันเป็นแขก VIP ของที่เนี่ย หมวกฉันล่ะอ๋อเดี๋ยวฉันไปตามหามันให้นะ ว้าวตรงเนี้ยมีหนูด้วย อ๋อเจอแล้ว หมวกของเธอเนี่ยเข้ากับชุดจังเลยนะ ขอบใจนะนายนี่ก็เป็นฮีโร่เหมือนกันนะมาถ่ายรูปร่วมกันดีมาก เราจะตัดฝาพลาสติก จากนั้นก็ปริ้นรูปออกมา และเครื่องนี้เป็นเครื่องเก็บรูปภาพแบบดิจิตอล พักร้อนได้จบไปแล้วคุณพ่อคุณแม่กลับมาทำงาน นี่ขึ้นมาสิเดี๋ยวฉันจะพาไปเที่ยวว้าว นั่นใครอ่ะมาแล้วมาแล้ว
มีพัสดุมาส่งครับ
มาจากใครกันเนี่ยเซอร์ไพรส์นี่คือรูปภาพแบบดิจิตอลมาจากสาวคนรวยยังไงล่ะโอ้กรอบรูปแบบดิจิตอลเหรอเจ๋งไปเลยนอร่าจำฉันได้เหรอเนี่ย <laughs> รู้สึกได้เลยว่าซัมเมอร์ที่ผ่านมาเป็นช่วงเวลาที่ดี